สวัสดีค่ะ วันนี้พามากินยำขนมจีนนะคะ ก็ไม่ได้กินนาน นี่ผักนะซื้อมา ขนมจีนนี่เหนียวนุ่มมากเลยนะซื้อซื้อมาจากนี่เลยนะคะลิตนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะเพื่อนๆนี่ มิกะซื้อมา น่าจะยูโรกว่านะ แต่เมื่อวานก่อน นี่ กินกับขนมจีน ใส่ ปลาป่นด้วยนะคะ ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสไหม ขออนุญาตกินด้วยมือเลยเนาะ เพราะว่า มันได้อรรถรสดี โมเดอร์โมเดอร์มาหุบนมเวง ยำนมเวง ถ่ายกล้องแนวตั้งนะคะ ไม่รู้ว่าโอเคไหม งวดนี้มันตรอเบอร์เลยปัจจรอม กินแกลบงวดนี้ไม่ถูกหวยนะกินแกลบ ซื้อแต่สามตัว เน้นสามตัวนะ ผักเยอะๆ อาทิตย์นี้เข้างานบ่าย ปีนี้ไม่ได้ปลูกอัลฟัลฟาเองเลย ขี้เกียจ ซื้อกิน ซื้อเขากิน สดๆโอ้โห เดี๋ยวจะกินสดๆ ลูกเดียวรู้เรื่อง เผ็ดสะใจ เผ็ดโอ อืม ฮาร์ดนับเลย เมื่อวานดีใจมาก ไปกดสั่งหมวก พี่จองเนาะเขาปล่อยมาเมื่อวานอะ กดได้ใบเดียว <laughs> สีขาว รอบที่แล้วก็กดไม่ได้ รอบนี้ก็เลยตื่นมาตั้งแต่เจ็ดโมงอะเพื่อที่จะมารอกด อีกใบหนึ่งจะจะกดเอาสีเหลืองกำลังจะจ่ายเงิน ปลิวคามือเลยค่ะ ไม่ได้เลย ได้แค่ใบเดียวอะ มันเผ็ดกว่าพริกที่แบบยาวๆนะ เนี่ยไม่ชอบแบบเล็กๆแบบเนี้ย เดี๋ยวเอาอีก ลูกหนึ่งดีกว่า จะไปแล้ว เพราะว่า อ้าวหล่น อืม เผ็ดสะใจ